สวัสดีค่ะทุกคน I am Violet ค่ะ พบกับบุ๋มเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเนาะ พศ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าที่อังกฤษเขาล็อกดาวน์เนาะ บุ๋มก็เลยจะมาแกะของขวัญนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวกินข้าวกันภายในครอบครัวนะคะ ของบุ๋มกับพ่อแม่เนาะ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ของขวัญปีนี้ก็ได้จากเพื่อนนะคะ แล้วก็ญาตินะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญด้วยกันเลยค่ะ ว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
นะคะแล้วก็มาแกะของขวัญกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของเพื่อนนะคะ เป็นของน้องพลอย โอ้ให้เยอะมากเลย สามอย่างเลยนะคะ โอ้หลายอย่างเลยแหละ นี่ <laughs> ขอบคุณมากเลย <laughs> นี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกนะคะ สีทองทอง <laughs> เอ๊ะ คืออะไรนะ ให้เยอะมาก ขออนุญาตแกะแบบเละเทะ
แต่ว่าเสียงไว้
<laughs> ไอ้ อะไรเอ่ย ฟลามิงโก้ แรน โอ้โห เป็นกระเป๋านะคะทุกคน น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิ โอ้ น่ารัก น่ารักนะแม่นะ
ของใคร
<laughs> ของพลอยนะ ของน้องพลอย โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ กางออกก็จะเป็นใบใหญ่ใช่ไหม อ๋อ นี่ค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ
มันเป็นกระเป๋าแบบไหน
เป็นกระเป๋าเนี่ยแหละ นี่ไง ซื้อแบบนี้แหละ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็ แต่ว่าใส่ของได้หลายอย่างไง
กระเป๋าพวก
กระเป๋าเครื่องสำอาง ใส่นู่นนี่นั่นเนาะ อ่ะ เรามาต่อของต่อไปนะคะ ของน้องพลอย อันนี้ก็ของพลอยเหมือนกันนะคะ ให้แบบว่า ให้มาถุงใหญ่ถุงหนึ่งเลยนะคะ <laughs> นี่ นี่คืออะไรนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย น่ารัก แต่แดน อ๋อ เครื่องใส่ ไอ้กล่องใส่
เพชรไข่พลอย
ใส่เครื่องประดับนะคะ ต่างหู น้องเขาคงคิดว่าเราต่างหูเยอะ ก็เลยซื้อต่างหู เอาไปด้วย น่ารัก ขอบคุณค่ะ มา ชิ้นต่อไป อันนี้ เป็นสบู่ อืม นี่นะคะ สบู่ อืม หอมมากเลย สบู่ค่ะ เฮ้ย หอม หอมเนาะ หอมมากเลยค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีกล่องทองทองเลื่อมๆนี่อีกอันหนึ่ง
อ้าวมาได้เลย
แต่แดน อ้อ ต่างหูชาแนล นางรู้ว่าชอบแบบว่า ของกุ๊กกิ๊ก อ๋อ มีน่า ถึง ถึงได้กล่องมาด้วยนะคะ <laughs> คือตาหักแต่ โอ้ย ขอบคุณมากเลย ป๊าด คือหลายคูแต่ คุณน่ะ มีแต่ อุ้ย กุ๊กกิ๊กนะคะ ปฏิโต โอ้ย น่ารัก น่ารักกุ๊กกิ๊ก ตะปุกตะปิ๊ก แล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายนะคะ ก็คือการ์ด การ์ดเชิญไปงานแต่ง
อืม
ทูพี่บุ๋ม <laughs> มา โอ้ย น่ารัก ถึงพี่บุ๋มขอบคุณมากนะคะ สำหรับมิตรภาพดีๆ มีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้อภัยกัน แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สุขสันต์วันคริสต์มาส และวันปีใหม่นะคะ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปรักนะคะ น้องพอ อุ๊ย มีแนวเงิน มีแนวเงินด้วย <laughs> ได้สี่สิบปอนด์เด้อ พี่น้องปองปาย โอ้ย น้องพลอย ขอบคุณค่ะ ว้าย เชียบปึ้งเชียบปึ้ง <laughs> โอ้ ได้ค่าช็อกโกแลตให้ลิเวอร์พูลแล้วตัวนี้ โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ย น่ารักจังเลย
ไปฟ้องให้ปะให้เงินเขาบ่ล่ะบ่
นะคะ อันนี้ แล้วต่อไปก็ของพี่เคนะคะ ของพี่สาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ในอังกฤษเนาะ อันนี้ นี่นะคะ ของพี่เคก็จะมีนี่ นี่เนาะสามอย่างของพี่เคนะคะ ของเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะเพื่อนรุ่นพี่ เดี๋ยวเรามาอ่านการ์ดกันก่อนนะคะ ของพี่เค ถึงน้องบุ๋มที่น่ารัก Merry Christmas นะคะ ขอบคุณทุกอย่างที่มาช่วย และมาอยู่ด้วยกัน จะรอวันที่กลับมา รักนะจุ๊บจุ๊บ Happy New Year นะคะ พี่เค อันนี้พี่สาวที่ว่าชอบเราไปเที่ยวหาเขานะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันค่ะ เอ้ย นี่อะไร แต่แดน ถุงเท้า อุ้ยก็จะหักแขน เบิ่งแหม โอ้ย น่ารักแม้แต่อ้อแต่แอะคุณน่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่าน่ารักเนาะ น่ารักนะ เป็นน้องหมูด้วยทุกคนดูสิ มีความเป็นน้องหมู เออ อันนี้น้องกระต่ายเหรอ น่ะ อันนี้วัวเด้อ นี่ แล้วก็อีกอันนึงอะไรนะ ไม่รู้เลย วาย ยาสีฟัน
แปรงแขนไม่ได้แขนไม่ได้
<laughs> ยาสีฟันแอมเวย์นะคะ ทุกคน นี่ โอ้ มีแต่ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะคะ แล้วต่อไปอันนี้ก็คุณแนวนะคะ คุณเน เออ คุณแนวถูกแล้ว คุณแนวนะคะ เป็นเพื่อนฝรั่ง นะคะ ที่อยู่อังกฤษเนี่ยแหละ ไหนดูซิได้อะไร เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ น้ำหอม ซี เค แต่เดน โอ ซี เค ทู โอ้ ได้ของดีมีคุณภาพนะคะ ซี เค ทู อุ้ย น้ำหอมประทับใจจังเลยวะ เควินคายนะคะ ซี เค อิน ทู นี่ แล้วก็อันนี้ นะคะ ต่อไปก็ของคุณย่านะคะ ของย่านะคะ คุณย่าแม่ของป๊าป๊านะคะ แกให้ทุกปีนะคะ ไหนเรามาอ่านการ์ด Merry Christmas บูมนะคะ Happy New Year นะคะ เหมือนกัน Merry Christmas ค่ะ เออเออ เอ๊ะ
ต้องสี
<laughs> ถุงเท้าแม่ถุงเท้าคู่ใหญ่หนึ่ง
เขาสิว่าหน้าหนาว
เพราะว่าหนูชอบหนาวนะ หนูเป็นคนขี้หนาวมากเลย โอ้ยมีแต่ <laughs> มีแต่คนให้ถุงเท้านะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้หนาว โอ้ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ อีกอันหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้อะไรเป็นขวดขวด อันนี้เหมือนเดิมนะคะ Merry Christmas Boom and Happy New Year คิดคิด นะคะ สามคลิปนะคะ จุ๊บ โอ้โออ๋อ อันนี้จะเป็น hand cream นะคะ โอ้ยน่ารักค่ะ นี่ เป็นครีมนะคะ เป็นครีมแล้วก็เจลล้างมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับของขวัญก็ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับปีนี้เนาะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันช่วงบ่ายค่ะ นี่นะคะป๊าป๊ากำลังทำอาหารนะคะ
Hello.
<laughs>
สวัสดีครับ
พ่อครัวหัวป่านะคะทุกคน เชฟกระทะชมพูนะคะ ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็ก <laughs> ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามากินอาหารที่ป๊าป๊าทำวันคริสต์มาสด้วยกันค่ะ ว้าวทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ป๊าป๊าเขาทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคน เชฟกระทะชมพูค่ะ เพราะว่าแม่ชอบสีชมพู <laughs> ของใช้ทุกอย่างจะเป็นสีชมพูไปหมดนะคะ กับสีฟ้า เอาเว้ยนะน่ากินมากๆเลยว้าเอ้ Merry Christmas
Merry Christmas. I lose.
Merry
อ่ะ you lose มอมออย่าเฝ้า
มอมอมออ่ะ
<laughs>
อ่า
เออ
Merry Christmas
I win.
อ่า I win too นี่เห็นไหม
I win.
I lose.
Yes เอ้ Merry Christmas
I lose one.
I not win one yet. <laughs>
Why you have? Yeah, you have.
โอ้ one more เหรอ โอ้ไป
Mm.
have a lot โอ้
เอ้ย I win.
ย
I not win one.
เฮ้ย เรามี เรามีอันนั้นไหมอะแม่
No.
นี่ไงนี่ไงป๊าป๊า
All I lose. All lose.
Lose lose for me lose.
Red one เนี่ย red one
นี่ได้
โอ้ย I have purple
Mm.
ป๊าป๊า like purple.
อ่ะอ่ะโอเค
<laughs> You want red?
No, I want pink. No have pink.
Maybe. Maybe green.
Have green. โอเค เย้แม่ถ่ายรูปหน่อยเอากล้องแม่ถ่ายรูป
โอ้ยกล้องอยู่ข้างบนนี่กล้องป๊าป๊า
นั่นไงกล้องป๊า โอ้ยทำไมใส่ลงไม่ได้มันใหญ่หัวหนูใหญ่
ที่รักดู take photo
อ๋อผมหนูติดผมหนูติดผม เย้
กระเป๋าเดินทางก็ยังอยู่
ไม่เป็นไรหรอกธรรมชาติ
หนึ่งสองสาม เอาแล้วทำไมกล้องมันเปลี่ยน หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง สาม
ได้ถ่ายกับครอบครัว
เออ
อ่ะ
ไม่อันอันนี้มันไม่ ไม่เลิศเดี๋ยวเอากล้องเอากล้องแม่นะ แม่ได้ตั้งเยอะเลยอ่ะแม่บินตลอดเลย
<laughs>
ป๊าป๊าลูสลูสลูส
Mm.
เพราะว่ารู้ไหมว่าทำไมกล้องป๊าป๊าไม่สวย เพราะว่าแกแกไปไปไปโหลดแบบว่า เหมือนกับว่าตั้งโปรแกรมอีกอันนึงนะนะแบบ
เอาแม่ก็ใส่หมวกคือเดี๋ยวให้ใส่มงกุฎคือเดี๋ยว
นะ ถ่ายมา
มาปีที่แล้วไงหนูก็เลยเอารูปนี้แหละขอวีซ่าตอนปีที่แล้วนั่นน่ะ
เออมันก็จะได้เพราะว่าเก็บไว้ขอวีซ่าไง
นี่ป้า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 เนี่ยแม่
Next to to me
เน็กเอออุ้ยโคตรสวยอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะอีก โอเค thank you อุ้ยน่ารัก
อืมขม
ได้ไหม
อะไรคม
อืม
ขอมีหน่อยไหม
อืม หิว
Potato cold. ขอโทษ
อืมอร่อยอยู่
อืม อืม
แบบว่า สนุกสนานกันใหญ่ได้กดป่ะ
อืม
อ๋อกดอยู่
Mm, สนุก That's the word I asked last night for enjoy.
อืม กูเชฟ thank you chef
อื ม อร่อย
อืมอร่อย
จริงเหรอ
อืม
จริงสิ
อร่อยจริงๆที่รัก
ค่ะทุกคนนี่นะคะ หลังจากเราแกะของขวัญแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นถุงเท้านะคะ ถุงเท้าของพ่อนะคะ พ่อชื่อเลียมเนาะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งของแม่นะคะ แม่ชื่อฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า <laughs> แม่จะให้อะไรเรานะคะ <laughs> ปีที่แล้วเราได้เราได้เราปีที่แล้วนะคะ บุ๋มได้เงินนะคะ ในถุงเท้านี้เนาะนะคะ ในถุงเท้านี้ ปีที่แล้วบุ๋มได้สี่สิบปอนด์นะคะ ให้คนละยี่สิบนะคะ อยากได้อะไรไปซื้อเอาเองว่างั้น <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนนะคะ เริ่มจากคุณสายฝนก่อนนะคะได้ <laughs> ได้ยี่สิบปอนด์นะคะ เหมือนเดิมไหนดูอีกสิ มีอะไรอีกไหม โอ้ไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ของป๊าปานะคะเดียม ไอ้ยะได้ยี่สิบปอนด์เหมือนกันนะคะ เย้เย้ <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ของพ่อกับแม่ค่ะทุกคนค่ะกิจกรรมสำหรับบุ๋มก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ I am Violet ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย